ันเข้าาในพี่หนักหนักมากมเลยกรันวันนี้กะตัดหัวอ้โนะน่้าขัดสันติน่อย่งง่าย

คนนี่ตอกเสรเลยยอยู่เนาะายอยู่ยยยไปต่อนอนง่ายยนะทุกคนนี่กำลังพนขึ้นจากดิน

โอ้โห่นูใหญ่ช่วยนัดดิจ้ะช่วยนัดเด้จะคือฟ้าวมาใช่จ้ะก็จะจับถุงแก้วจับถุงเหมือนว่าจะบถุงนี่หนูก็ไปแม่ไปทาแก้วแม่บอกกับเจ้ามันพี่ก็บรดเอาแล้วกินจิ้นนะขมวดขึ้นแม่บ้างก่อนเนี่ย เตี่ยขบจับอพาทางีนี้ยเตี๊ยขบมาจับทางเขาอยู่พี่นะเตีมาเตียเห็นเลยปะีนะียอ่ะตยเห็นเีข้างหลังนะฮะกานอนก็เูดิบอก่ได้นอนเบาเบออใหญ่ขนาดทุกคนนนาะใหญ่ไปเอาอีกนอนหนึงคุณเนาะ

ขัดเอาตีนนอนยงใหญ่นอมึงลนี้ใหญ่ไปบื้นหนอม่โอ้คณใหญ่เลยทุกคนหนอใหญ่เนาะโอ้ตุ้แทะหน่อเฮาขัดสันตีนหนอนยง่ไปตอนนี้มาปองหนอกว มกขอเขาบ่บอไม่เกี่ยวกับขาเขีนว่มึกนาทินเวลแลยไมกี่ยกัเป็นยังเอาไปหนอยอันนั้นที่อาหาระเดตีดตีดกัทนะอืมนักหนักมากมากเลยกัดอันนี้กัดหัวแล้วเนะบอกแล้วกัดหันานหัวนอนบาน่ะอันนี้แห้งนนอก

ยุงคดหลายเลยนี่น้องทุกคนแบกเป่าน่อตอนนี้ฮะสองน่อมือนี่กองกระสันอยู่วะลงมาเลยเนาะไก่หดห้อยน้ำเลยตอนนี้ เมื่อกี้ปอกหนออยู่เทิงเนาะตอนนี้สิลงมาสอองนอลลงมาล้างหน้าล้างตาฮะน้ำตื้นวะวังเลือกวังตื้นเทไรพูนพูนไปไปเข้มขั่เอาพูนไป อ๋อคนเนาะนอยใหญ่นคนเนาะแข็งนอดีไอะฝนใหญ่ปะโอ้ยเริ่มสับง่ายอยู่ไดยงกัยงกั ยุ่งลายขนาดยุ่งลายมาระวังได้แก้วเลยเขามากเกือบเงนะกนดเลยเอาไหมกดเลยกดเลยฮะเอาไงบอสฮะคุดแล้วให้ลานเขาเอาทุกคนมาเบิงงนำกัน อูน้ำน้ำคอยไห่คอยแม่แมทังหลังนะน,นะน้ำนะ่เ็บดอกอนคนอ่นใหญ่เลยเอาบนเดทไหมเ้ยเขานะเอาเอาเอาสัทุกคนอ่ะอ,อีกนอนหนึ่งทุกคนนะนอนที่สองอุ่นยุงขดใหญ่เลยยุงหลายใครตัวเล็กนี่นะใครตัวมุก ไปะใหญ่นาะคนนาะมจะนอนใหญ่น้ะกดนอนนอยสองเนาะนอนดีนะทุกคนะาคิดนอนใหญ่ีกนอนใหญ่ีกเนอยดดิอู้สามสองเนาะทั้งนั้งบ้านเนาะอคนใหญ่เลยรนเละอยู่คนนี้ออดูคนนนไม่อประมาณสามขาตัวเนาะ ยน้สามสีงน้อยมคนยงดูดังเสียงทางด้บอยตุ้ยเสียงกนโคตรเลยแข็งแทะน้อยมันก้องไแข็งเลยฮักเลยเ่าเ ตอยังแข็งซลยโอหักยาด,ยด้อตุ้ยเกิน,นออหนอกอะให่เกินแข็งอินโนบเนาะจับ,บต่อนีเออเออสามหนอยในหนอตาหนอึงนนอยู่หูหนอตาบ่เอานออยูนอตาบ่เอาเนี่ยนออนตเลเนาะ คนเอาเก็บเขาต่อเลยทุกคนเบิร์ดเนาจับกลองมีดเด้อพอคนเยอะนะครับทุกคนไอ้สายพิชิกใหม่จับกลองนะทุกคนเนาะเป็น้ไงง่ายเนาะมันเด้เดี๋ยวมันง่วงลงฮะอีกง่วงเียยุงฝนเห็นเล่เอาก็นอนดินก่อนนะนอนดินเลยคนเยอะทุกคนอู้เด้มันอ่อนนะบ้านเนาะ ัำอยากกระชิงัดได้ละเด้กด้วยนี่ตัดหอยเนาะถ้าเสร็จเปล่าเลยโอ้โคตรแข็งทุกคนเดอนไหนจังเลยอาบเนาะทุกคนหนึ่งโดนเอาหน่อแล้วก็หน่อแล้วกลับไปอาบด้วยเอาบอหน่อหน่อฮะนะหน่อตาหนะบ่บ่เอาหน่อเอาหน่อดินก็มาตรแข็งทุกคนใหญ่หน่อใหญ่เลยขดแข็งเลยครับพี่น้องเนาะ มาเอากระแถวน้ำพ้าพี่ทุกคนอ้อหนคนใหญ่หนึ่ท <çocuk 2> ุกคนเบิ่งมาลงเชียนนัดเนาะตอนนี้มาหดห้วยน้ำเนาะทุกคนหักไหลเนาะทุกคน น้ำเลยโอ้ทากหลาย น้ำเนาะทางหลังยุงโคตรหลายเลย

ปลอกนอเนาะบันข้างหลังเท่ากับห้วยน้ำห้วยน้ำพาวเล่นนอคืนนี้เฮ้อหัวใหญ่เท่ามามื่อนี้คัดอาตจะนอยี่ใหญ่เออปอกจำนั้นไว้เมื่อเราจึงซ้อมีหมูปอกเลยนักทุกคนเมื่อ แบกมาเมื่อกี้ยังวางอีกนะของนอแล้วล่ะกินข้าวกินข้าวไปเดินทางเมื่อตัดออกคอลุ่มนะเป็นนลยท่มนรถ thang ở vườn nữa Thu khôn Lấy, Này ngu tố này Ngu chỗ này gặp bảo nữa Này ngu Ngu lợn Ngu xỉnh nữa Ngu tố ngu hào ทางเข้ามาเท่าได้เนาะนี่ GPS เอ็ดเมือ่อซัวก,กินเนาะนี่เนาะงูงูเั <c oughs> าตีได้ยุ่งส่วนยางพาราตอนเขาตอนเขามาเนาะนี่ <c oughs> เบ็ดข,ข,ขึงคอใช่ไหมลูก เมื่อไอซัวกินเนาะมาโน้ทุกคนกินข้าวข้าวกินข้าวหาหนอแล้วอาบน้ำแล้วมากินข้าวกินข้าวแล้วเดินทางเมื่อทุกคน เนาะทีมงานเฮาไปจะริญกอ่อนอืม่ะขอกินข้าวก่นอนเนาะทุกคน <c oughs> เดินทางกลับเนาะทุกคนมื้อนี้กลับแล้วกินขา้าวกินน้ำพักผ่อน้วก็เดินทางกลับแล้วบัดนนี่ไปทุกคนเตรียมเดินทางกลับเฮือน,นอ,อนเนาะตอนนี้เนาะก,ก็หาพอได้ กินเลยเนาะเรว่าได้กินบลอกแบบค์ของเราได้ไงได้เนาะได้อย่าหลายๆทางและนกกระลายกรหลายก็เนาะไปเดินทางทุกคนยุ่งขัดกดเจ็บเลยกระลายยุ้งกระลายไปเจอกันคลิปหน้าเนาะทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะ